สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มารีวิวร้านลูก ข้าวฟ่างมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ก็ ทางร้านได้เปลี่ยนอุปกรณ์ของรถนะครับ เปลี่ยนหริงใหม่กระดุมใหม่แล้วก็ก้านใหม่นะครับวันนี้ก็ ลูกค้ามาสั่งนะครับ ครับที่ก็ ใส่ก้าน ครับ ดุมก็เป็นดุมใหม่นะครับก้านเอาก้านใหม่ครับหริงก็หริงใหม่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นดุมใหม่นะครับก้านใหม่ครับ กำลังใส่อยู่นะครับ ครับนี่ก็กำลังประกอบอยู่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับ สั่งแบบไหนก็ใส่ให้แบบนั้นนะครับเป็นเกรดเป็นรุ่นอยู่นะครับ ครับนี่ก็เป็น ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของช่างฟ้างมอเตอร์ไซค์บางขันนะครับ รับซ่อม รถจักรยานทุกชนิดเปลี่ยนอะไหล่ทุกชนิดครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับเป็นช่วงล่างหรือช่วงบนนะครับก็ ภายนอกนะครับอะไหล่ ร้านรับซ่อมมอเตอร์ไซค์บางขันนะครับ ถ้าท่านผู้ใดที่มีรถ ที่กำลังสภาพรถ เสียแล้ว ไม่ค่อยใช้งานได้แล้วนะครับอยากจะซ่อม ก็มาที่ร้าน ข้างบางขันนะครับ ถนนสายโรงเรียนโสตปากแพรกบางขันนะครับ นี่ครับเป็นหริงใหม่นะครับ ก็เปลี่ยนสามอย่างนะครับทั้งก้านทั้งกระดุมและก็หริงนะครับ เป็นอะไรของรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ครับนี่ก็เป็นรูปร่างนะครับที่กำลังใส่ เป็นขั้นตอนอยู่นะครับ
ทำตู้แนวมา ได้ ตู้
นี่ครับเริ่มออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ครับนี่ก็ขั้นพื้นฐานนะครับ พอประกอบเสร็จก็ยังเหลือแต่ขึ้น กวดก้านใหม่นะครับ
คืออันยิ่งเต่า
ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนแรกนะครับยังเหลือแต่ขึ้น ขวดก้าน นะครับเพื่อความ แข็งแรงของ อะไหล่ของ ล้อรถนะครับ นี่คือการ ใส่ก้านไป เปลี่ยนก้านใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนหริงใหม่กระดุมใหม่นะครับ ครับก็ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ ชมช่อง SOMSAK Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหา คลิปใหม่ๆมาให้ดูอีก เช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ